I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette.
สวัสดีครับผมอยู่กับช่องผู้บ่าวทองใบยูทูบเบอร์ครับผมสำหรับคลิปนี้มาเมืองเห็ดระโงกครับผมพี่สาวเก็บเห็ดระโงกมาครับ มาเมืองวิธีการแกงเห็ดระโงกกันครับผม ไปเมืองคลิปเบิ่งกันครับเลยครับผม ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับ กด Subscribe กดกระดิ่งไว้เพื่อแจ้งเตือนครับผม มาดูคลิปกันเลยครับผมเห็ดระโงกครับผม พี่สาวเก็บมาครับ มาจากที่ป่าครับผม
โคตรจะร้ายไม่ใช่คือหาอะไรตา
เดี๋ยวผมสิมา
ดีวะ
ตัดตีนออกพี่น้อง
อันนี้เอา
ตัดก็จะไปตัดใส่อันนี้ที่ละตัดใส่กระดกอันมองไม้ที่ละ นี่ แล้วละอัน
ถ่ายแม่ลูกสาวเบิ่งแล้วบ่
อันนี้คือเห็ดอะไรอ่ะแม่
ครับเห็นบ่พี่น้องเห็นบ่
แม่ อันนี้คือเห็ดอะไร
ป๊าด
น้องเม่นมาถ่ายแม่นิ่งเบิ่งให้นี่
ไข่เป็นไข่
ไม่ใช่
โอ้
ยุงก็หลาย
ไปโรงเรียนเด้อ
ไม่วันหยังล่ะลูกที่ไปโรงเรียน
ยุงหลายขนาดพี่น้องเอ้ย
บอลจะไปซอยคุณครูคุณครูอันแทนเพิ่นบอกให้ไปซอยแน่ค่ะว่า
เอออยากซอยอยากกับไปไปซะ
โปรแกรมก็ไปแต่ใส่ชุดนักเรียน
ไปซื้อนักเรียนไป
ไปทำไรก็เป็นชุดนักเรียนกับแขนไปแซวอยากไปกับไป
ไปรับแขกรับทหาร
จ้าจ้ารับ
ล้าง
รับรับ วิ่งไปวิ่งไปยังถึง
อาซิวะ
ส่วนมาก
ถ่ายรูปให้นี้
หมาจะตัดได้เอาน้ำล้างล้างมันก็ออกแล้วนี่
นะอันนี้ดอกงามเลย
อะไรจะไม่เห็นทำไมตัดตัดตัดจะไม่เห็นมันลาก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 
ฮะ
เอมี่ถ่ายรูปให้มิ้งบอก
มันบอกไหม
บอกบ่
ตัดออกเกียงออกเลย
บอก
อ๋อ
จะไรเห็นสั้นลากมันยังไง
ถ่ายส่งให้มินี่บอก
เออถ่ายส่งให้แม่นิ่งเบิ่งแหน่
อ่ะมีดอกงามเลยนี่
นี่
เฮ็ดไม่ยายไปหาว่าซั่น
ถูออก ลากออกยากกันน่ะ
นี่เฮ็ดไม่ยายไปหาซั่นถ่ายถ่ายถ่าย หมูออกแก้มของเออดิเอ้ยมินถ่าย
ดีมาก อีห่านี่ ไป ว้าว
แต่ละมองถ่ายแล้วบ่
ตัวนี้เบิ่งพี่น้องนี่ตัวนี้เก็บออกมาต่างหากเด้อครับเด้อ นี่ก็เบียในกระดงครับนี่เบ้ย เห็ดระโงกครับมีแต่ไข่เห็ดระโงกเด้อครับนี่
อันนี้จะเอามาตัดเท้าใช่ไหมพี่แม่ไม่ยากคือเก่งแท้
โอ้ย อยู่อะไรอยู่ขาบอกคุณแล้ว
โอ้แม่มึง นิ่มๆเหมือนกับปูเลยนะคะ
เอาแก้มกับ บ่พอบางคนเอาให้เพื่อตุ้งใจนี่
คือ
เออปกติจะหายทุก
นะคะแล้วก็จะมาตัดเท้า
ได้หลายไปเห็น
จัด
ยัดสะเลยครับพี่น้อง เห็ดเห็ดครับเห็ด เห็ดเห็ดครับเห็ด
ร้อนไหลได้อันนี้หนึ่งส่งไปให้เอื้อนิ้งกินอยู่เนาะ
เห็ดครับเห็ด เห็ดครับเห็ดมึงเห็ดระโงกเด้อครับเด้อเด้อ เห็ดระโงกเด้อครับนี่ มันไม่เห็ดที่หยังเด้อครับเห็ดระโงกครับผม
พี่เริ่มได้ไหม
เด้อบ่าว
เห็ดครับเห็ดนี่ครับล้าง เก็บล้างเห็ดครับ ล้างเห็ดล้างเห็ดครับผม เออพี่น้องเด้อ ล้างเห็ดครับผม เอาล้างให้มันขี้ดินมันออกครับ ล้างขี้ดินมันออกนะครับเด้อ สาธุ ต้องใช้เวลาอยู่ครับ ใช้เวลา ล้างเห็ดพี่น้อง ตัวนี้ ดอกจูมพี่น้อง ดอกจูมครับ เดี๋ยวล้าง เห็ดก่อนครับ ล้างเห็ดก่อนครับเนาะ
ลงแล้วบอก เจอบอก ยาลงแล้วบอกไปแล้วบอก เอา เขาบอกสิมันไม่ ไปไปไปหา
เดี๋ยวขออนุญาต ล้างเห็ดอีกก่อนเด้อครับเด้อ เพราะมันต้องใช้เวลาครับผม ตอนนี้ก็ได้ล้าง แล้วครับก็สิทำการแกงครับ แกงเห็ดครับผมนี่มั้ยครับเอ้ย ตะอ่อนซ่อนบ่ล่ะครับพี่น้อง แกงเห็ดระโงกครับผม ครั้งแรกหนึ่ง ปีนี้ครับปี เริ่ม เทื่อแรกของปีครับพี่น้อง แกงเห็ดระโงกครับผม ครับล้างเห็ดแล้วครับพี่น้อง ล้างน้ำสองครับเพราะว่า เอาให้มีขี้ดินครับ ล้างน้ำสองเลยครับ ครับ ถ้าพี่น้องพี่น้องกันซ่อนบ่พี่น้อง ซ่อนบ่ครับ เพื่อ เห็นบ่ครับเห็นบ่ครับ นี่มันขับเต็มหม้อเลยครับ เดี๋ยวทำการแกง ครับผม แกงเห็ดระโงกครับผม ครับเปิดแกงด้วยเตาแก๊สครับ ครับเห็นบ่ครับแกงเห็ดครับ โถดูดูพี่น้องเนาะ แกงเห็ดครับแกงเห็ดครับ เห็ดระโงกพี่น้อง เห็ดระโงกเห็ดระโงก นี่ครับพี่น้อง มาเก็บ ไอ้ พริกก็ไปใส่ แกง เก็บพริกครับผม เก็บพริกไปใส่แกงเห็ดครับผม เห็ดสดสด ครับ แกงเห็ดแกงเห็ด แกงเห็ดครับ ครับ เป็นสวนธรรมศาสตร์เนาะพี่น้องเนาะ ครับผมเด้อ เห็ดครับ ครับ ตอนนี้ก็เลยเข้ามาใน ห้อง ในบ้านแล้วครับ แต่มาตำพริกใส่แกง ตำพริกแกง ตำพริกใส่แกง ครับผม แกงเห็ดแกงเห็ดครับผม แกงลงไปครับ น้ำ กำลังเดือดครับพี่น้องวันนี้โอ้ยอายทวนทวนทวนเลยมาพี่น้องเนาะ อายทวนทวนครับแกงเห็ดระโงกครับ ข้าวเหนียวครับ แต่หัวผมเอาใส่อย่างเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าผมก็อาศัยถ้าเมืองสีเนาะครับเนาะ เมืองสีเห็ดครับ เอาข้าวเหนียวใส่เพราะว่าเฮาสิเมืองสีเห็ดครับ ครับ ข้าวเหนียวใส่ครับผม โอ้ยพี่น้องเดี๋ยวมันปุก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 เลย อายทวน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  นี่คือส้ม โม่งครับ เอาใส่เลยครับส้มโม่งครับ ส้มโม่งครับผมป้าโจอีกพี่น้องเลย ปื๊ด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  นี่คือเกลือครับประหยัดเอาใส่มือเลยครับพี่น้อง เกลือ ลงไปครับ นี่คือซุปข้าวนอกครับใหม่เห็นสลัดเนาะพี่น้องเห็นกับเป็นหยังดอกพี่น้องมันหมดแล้วครับ หมดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ก็ใส่ ครับว่าจุ เป็นจังไดเนาะ ครับเนาะ โอ้ไฟมัน ครับเห็ดพี่น้องแกงเห็ดระโงกพี่น้องเอ้ย บ่ค่อยแจ้งเนาะครับเนาะ เริ่มสุกแล้วครับนี่ เดี๋ยวสิมาปรุง กินครับ แกงเห็ดระโงกครับผม สวัสดีครับผม อยู่กับช่องผู้บ่าวทองใบยูทูบเบอร์ครับผม เบิ่งครับเหงื่อครับเหงื่อแตกเหงื่อแตนครับ หลังที่แกงเห็ด กำลังสิสุกครับผม ก็บ่ได้ถ่ายตอนเห็นหน้านะครับเนาะ เดี๋ยว ตอนปรุงก็สิให้เบิ่งแป๊บหนึ่งนะครับเนาะ แกงเห็ดระโงกครับผม ครับ เหงื่อแตกเหงื่อแตนเลยครับผม เดี๋ยวถ้าเบิ่ง ตอนเฮา กินเนาะพี่น้องเนาะ แกงเห็ดระโงกครับผม ตอนนี้ก็ได้ ตักใส่ถ้วยแล้วครับ กับแกงเห็ดระโงกครับผม บ่ได้ถ่ายมึงเด้อครับตอนกินครับ บ่ได้ถ่ายมึงเด้อครับตอนกินครับ แกงเห็ดระโงกครับผม ครับกำลัง ตักออก ยังฮ้อนวูเลยพี่น้องเลย ครับ ครับโอ้ยนี่หมอยังยังอยู่ ไปละพี่น้องคลิปหน้าจะพบกันใหม่ครับ ผม แกงแล้วครับผมนี่ครับหน้าตาเป็นแบบนี้เด้อครับเด้อ ตาเป็นแบบนี้ครับแกงแล้วครับเดี๋ยวพัด ครับ แกงเห็ดมา กินแกงเห็ดนำกันครับเด้อ สวัสดีครับผมอยู่กับช่องบ่าวทองใบยูทูบเบอร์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 
The only thing I can see.